เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนมาพร้อมกับเสียงดนตรีสล้อซอซึงบ่งบอกถึงว่าเรากำลังมาเยือนร้านอาหารของพี่น้องเจ้าเหนือนะเจ้า นั่นก็คือร้านอาหารเฮือนลำพูนั่นเองนะคะ เป็นร้านอาหารเหนือในกรุงเทพที่เรียกว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ถูกปากคนภาคกลางแล้วก็ภาคต่างๆ ที่อยากจะลิ้มรสอาหารพื้นเมืองแบบชาวเหนือนั่นเองนะคะดิฉันอยู่กับคุณจันหอมศรีตะเขตเจ้าของร้านเฮือนลำพูนค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันหอม
สวัสดีค่ะค่ะ
เสียงสล้อซอซึงฟังไปก็ทานอาหารเหนือไป
ใช่ค่ะได้บรรยากาศค่ะ
ได้บรรยากาศตกแต่งร้านก็แนว
ล้านนาคลาสสิกนะคะ
นี่แหมล้านนาคลาสสิกแต่ว่าอาหารของเราเป็นเหนือแต๊แต๊เจ้า
นิดนึงนิดนึง ค่ะ เนื้อแท้ๆค่ะเป็นอาหารพื้นเมืองแท้ๆเลยค่ะ
เหนือแต๊แต๊ อ่าวันนี้เมนูที่สองของเราพี่จันหอมแนะนำอะไรดีคะ
วันนี้ขอแนะนำลาบคั่วหมูนะคะ
ของโปรด
คือเป็นอาหาร <laughs> เป็นอาหารโบราณนะคะของคนเหนือเลยนะคะก็ทานกันมาตั้งแต่สี่ห้าร้อยปีมาแล้ว
<laughs> จริงเนาะโบราณมาก
<laughs> โบราณมากเลยค่ะ โบราณมากเลยค่ะ
ล้านนานี่สัก เจ็ดร้อยนะพี่เนาะ
ล้านนาค่ะเจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยปีแต่ถ้าลำพูนจริงๆเนี่ยพันสี่ร้อยปีค่ะ
เจ็ดร้อยปีเนาะ อ๋อเหรอคะหริภุญชัยเนี่ยคะ
ลำพูนจะมาชาคารีพูนชัยจะมาก่อนค่ะ
อ๋อพระนางจามเทวี
พันสี่ร้อย พระนางจามเทวีค่ะ
อ๋อพระธาตุเด่นพระรอดขลัง
ค่ะอันนี้ ค่ะอันนี้อันนี้จะเป็นที่มาของจังหวัดลำพูนนะคะ
ลำไยดังกระเทียม
ก็จะมีผ้ายกดอกนะคะ
พายกดอก
ผ้ายกดอกจะมีพระธาตุหริภุญชัยนะคะ
อ่าค่ะ
มีประตูช้างสีนะคะช้างสีก็คือเป็นช้างของพระนางจามเทวีนะคะแล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ของพระนางจามเทวีค่ะ
อ่า อ่าพระนางจามเทวี พระนางจามเทวีอยู่ด้วยนี่ก็เป็นกษัตรี ที่เป็นตำนานนะของผู้คนชาวล้านนา
กษัตรี ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เคารพนับถืออย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ
ว่าแล้วก็เคารพท่านเรียบร้อยแล้วก็ <laughs> อาหารโบราณหลายร้อยปีของเรา
ค่ะลาบคั่วหมูนะคะก็จะเป็นลาบแบบทางเหนือซึ่งเราจะเน้นเครื่องเทศนะคะ
อ๋อ
จะเน้นเครื่องเทศแต่ถ้าเป็นลาบลาบลาบอีสานเนี่ยลาบภาคกลางเนี่ย
แล้วภาคกลางลาบอาภาคภาคอีสาน
จะเน้นรสชาติแบบว่า จี๊ดจ๊าดนะคะก็คือใส่มะนาวนะคะ
ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
มีรสเผ็ด รสเปรี้ยวรสเค็มนะคะแต่ของเราเนี่ยจะเน้นที่ความหอมของเครื่องเทศนะคะเทศนะคะ
อ่า ค่ะ อ๋อเครื่องเทศมีอะไรบ้างอะคะพี่
เครื่องเทศก็จะมีมะแขว่นนะคะเป็นเม็ดเครื่องเทศนะคะก็ส่วนมากจะปลูกมันจะขึ้นทางเหนือนะคะ
อ๋อมะแขวน
ทางเหนืออากาศเย็นนิดนึงอะค่ะจะมีกลิ่นหอมแล้วก็จะเป็นสมุนไพรคือหลักสำคัญนะคะก็คือเราใช้เนื้อหมูนะคะที่คัดสรรมาอย่างดีนะคะเป็นเนื้อหมูสันนอกนะคะ
อืม คุณภาพดีอืม เราต้องเนื้อหมูสันนอกด้วย
ใช่แน่นอนค่ะเนื้อหมูสันนอกแล้วก็
ไฮโซ
คุณภาพดีนะคะแล้วก็ปลอดสารเร่งเนื้อแดงนะคะอันนี้
อ๋อ โอ้ร้านนี้ไว้ใจได้แน่นอนคัดเลือกมาอย่างดีอ่ะมีหมูมีมะแขวน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีเครื่องเทศนะคะ
แล้วก็มีเครื่องเทศ
มีพริกนะคะพริกขั่ว
อ่า
พริกขั่วแล้วก็นำไปตำนะคะก็เหยาะเลือดหมูไปนิดนึงแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอาไปคั่ว
อ๋อก็คือสุกละสุกละอืมอืม
นะคั่วก็คือผัด ไปผัดให้สุกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวนะคะเพิ่มความหอมนะคะแล้วก็
หอมเจียว มีแคบหมูอ๋อนี่เป็นกากหมูอ๋อ
กากหมู กากหมู ใช่ค่ะกากหมูนะคะ
ต้องทานคู่กับผัก
แล้วก็ ทานคู่กับผักพื้นบ้านนะคะอันนี้เป็นผักพื้นบ้านที่เราปลูกเองนะคะ
ผักพื้นบ้านมี อ๋อปลูกเองด้วย
ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอันนี้
โอ้โห อันนี้ผักแพรวอันนี้ผักอะไรคะพี่
นะคะ อันนี้ผักชีล้อมนะคะจะมีอันนี้สะระแหน่นะคะ
คือ อาสะระแหน่หรือมิ้นท์เหมือนมิ้นท์
สะระ อันนี้คือผักกระแยงค่ะ
ผักอันนี้ผักขยงอ่าหอมอ่ะหญิงก็ใส่ทุกผักที่พี่ว่าเลยนะคะอ่ะอ่ะชอบมาก
ค่ะหอมค่ะอันนี้หอม ค่ะนี่นะคะทานทานอยู่ถ้าทานได้ค่ะ
อืม อืมอืม
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
หอม พรุ่งนี้มีอะไรต่อคะพี่จันหอม
พรุ่งนี้ก็มีสามเมนูนะคะพรุ่งนี้จะมีแหนมหมกนะคะหรือแหนมย่างใบตองนะคะ
ชอบชอบ
แล้วก็จะมีไก่ทอดนะคะเป็นไก่ทอดสูตรเฉพาะของที่ร้านเฮือนลำพูน
โอ้โห
นะคะแล้วก็จะมีส้มตำนะคะส้มตำสูตรเฉพาะเหมือนกันชื่อส้มตำเฮือนลำพูนค่ะ
ต้องติดตามวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดกับครัวอาเซียนแน่นอน
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพี่จันหอมนะคะเจ้าของร้านเฮือนลำพูนวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
หมูแม่อร่อยเนาะ
ก็แม่มีเคล็ดลับ
เคล็ดลับอะไรเคล็ดลับตรงไหนเคล็ดลับตรงไหน
หมูหมัก ซี พี คัดหมูคุณภาพดี ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง หมักสูตรเฉพาะของ ซี พี
โหเคล็ดลับของแม่